สิ่งที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้ นี่ไม่ใช่รหัสไก่ตันราคาแพงแต่อย่างใด แต่นี่คือรหัสไก่ตัน V สี่ tier สิบ ราคาเพียง เก้าสิบ บาทแถมมีลุ้น เจ็ด หมัดอีกด้วย สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวไก่ตันจากร้าน Orix Shop นะครับทุกคนเรียกได้ว่าไก่ตันร้านนี้เนี่ยนะครับผมว่าราคาค่อนข้างถูกนะครับแล้วก็ได้เป็น V สี่ tier สิบ เลยนะทุกคนอ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างครับก็ประมาณนี้เลยนะครับตามรูปเลยนะครับก็จะเป็นก็จะเป็นไก่ตันเผ่า V สี่ tier สิบ รายละเอียดก็คือเลเวลตันนะครับการันตี หก หมัดถึง เจ็ด หมัดนะทุกคนอันนี้มันอาจจะมีโอกาสได้ เจ็ด หมัดนะทุกคนแล้วก็จะมีสุ่มเผ่านะแล้วก็เผ่า V สี่ tier สิบ นะครับผมแล้วก็สุ่มผลในกระเป๋าด้วยนะมีแต่ผล rare ทั้งนั้นนะครับเขาบอกว่าผลเสือผลคิซึเนะแล้วก็ผลโดชนะครับต้องมาดูว่ามันจะมีหรือเปล่านะราคาตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบ บาทนะทุกคนซึ่งเผ่า V สี่ เนี่ยตัวนี้เป็น tier สิบนะทุกคนแล้วก็มีดาบตาสมอเทเสมอด้วยนะทุกคนโอ้โหเดี๋ยวผมลองใช้ skill หน่อย โอ้โหวันนี้นะทุกคนแล้วก็ mastery เนี่ยฟาร์มให้นะอันนี้ก็ awake หมดเลยนะผมว่าใช่โอ้โห awake หมดเลยนะทุกคนแล้วก็มีหมัดใหม่นะทุกคน นี่ นี่นะครับผม เก้าสิบ บาทเท่านั้นนะทุกคนแล้วก็มีมีดาบโคเด้งนะทุกคนแล้วก็มีดาบเคียวนะครับฮาโลไซแล้วก็ดาบประมาณนี้นะทุกคน นี่ประมาณนี้นะเก้าสิบ บาท มีดาโคด้วยนะทุกคนโอ้โหมีมีหมวกมีของตามนี้นะทุกคนนี่ครับทุกคนผลที่เขาบอกว่าจะมีก็คือโมจินะทุกคนมีโมจิแล้วก็สุ่มผลต่างๆโมจินี่ผมว่าก็คุ้มแล้วนะเอาไปขายต่อได้นะโมจิอะผมว่าโอเคน่าจะประมาณนี้นะเรื่องของ item อุ้ยในเรื่องของเงินนะท่านผู้ชม เท่าไหร่เนี่ยสี่สิบหกล้านนะแล้วก็เรายังไม่ได้ดู fragment เลยนะท่านผู้ชมเรามาดู fragment กันโอ้โห fragment มีอยู่ สี่หมื่นสามพัน อ่ะมีให้ใช้อย่างเยอะนะทุกคนเดี๋ยวผมจะไปทำให้มันกด skill V สี่ ได้นะ โอเคเหมือนเราจะแปลงร่างได้แล้วนะ อ่ามามามาขอแปลงร่างเลยแล้วกัน โอ้นี่สินะ V สี่ tier สิบ โอ้ดูดิโอ้โคตรแจ่มเลยโคตรแจ่มเลยโอ้หมัดดาบอะไรต่างๆนี่ก็มีครบเลยนะมีผลหลักล้านดีๆด้วยโอ้ราคาแค่เก้าสิบบาทนะแต่โคตรคุ้มเลยดูดิสำหรับใครที่ต้องการซื้อนะทุกคนผมจะทิ้งทางลิงก์เว็บไซต์แล้วก็ลิงก์เพจเนี่ยเขาให้นะครับอันนี้ก็คือหน้าต่างเว็บเขานะทุกคนนี่นะคนก็มี item ขายอยู่นะทุกคนนี่มี V สี่ T สิบ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบก็มีนะทุกคนแล้วก็มีเก้าสิบบาทตัวนี้ผมรีวิวมีร้อยหนึ่งแล้วก็เผากูนร้อยหนึ่งนี่ครับมีเก้าสิบบาทอีกแล้วก็เผาสกายเผาปลามีเยอะแยะนะทุกคนก็ใครอยากซื้อก็ไปตามกันได้นะทุกคนส่วนนี้ก็คือเพจ Facebook ของเขานะทุกคนดูดิตอนนี้มีประกาศแจกต่างๆนะทุกคนส่วนเครดิตเนี่ยไม่ต้องถามหาเลยนะทุกคนโอ้โหยังเยอะเลยเครดิตเนี่ยไว้ใจได้แน่นอนนะครับทุกคนนี่ครับดีจริงดีจริงเนี่ยเครดิตตามนี้เลยนะตึงจริงตึงจริงอะไรเงี้ยเครดิตยังไม่หมดเท่านี้นะทุกคนแต่ผมเอาเครดิตอันเก่าให้ดูนะทุกคนนี่โอ้โห รวมกันแล้วเนี่ยอย่างเยอะเลยนะ อันนี้เป็นพันเลยนะโอ้โหพันห้าเลยอ่ะอันนี้ก็สามร้อยรวมรวมกันนี่โอ้โหเกือบ สองพัน นะทุกคนในเรื่องของเครดิตก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ไอ ดี ไก่ตัน เก้าสิบ บาทของเว็บไซต์ของเว็บไซต์ Orix Kaitun นะทุกคนใครที่สนใจอยากซื้อแล้วก็กดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับทุกคนผมขอตัวลาท่านผู้ชมไปเล่นไก่ตัน ไอ ดี นี้ก่อนนะทุกคนแล้วก็ถ้าหากใครกดไลค์คลิปนี้เนี่ยผมขอให้ทุกคนได้ไก่ตันฟรีจากกิจกรรมของทางเพจ Orix Shop ด้วยนะทุกคน